อธิบายเนี่ยปู่บัดนี้มันคือหลายโพดแต่บัดนี้คือไล่ตาที่มันหลายโพด
อืมอืมคือกากซากแต่ว่าที่อันนี้ก็ไม่เลขตัวเดียวกันเนี่ยเขียนไว้แต่นอนตื่นขึ้น
ครับ
อันเลขตัวเดียวกันกับอันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน อืม
ตัวเดียวกันนี่นี่
โอ้
ปูพันเออแล้วมาใส่กระดาษตัวนี้
เลขน่ะ โอ้
อันนี้เขาก็จับออกสองตัว
ครับ
ก็ก็เลขสามคู่นี่ละเขาก็มาจับออกสามคู่นี่นะ
ครับ เอา
อันนี้เป็นเลขกัน เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี จากทางกรุงเทพ
ครับ
เพิ่น โทรมาหาปู่มาบอกสู่ฟัง ปู่ไปบอกเลขแม่ว่าสั่นว่า เพิ่นฝัน
โอ้เพิ่นฝันว่าปู่นำไปบอกเลข
อืม
ไว้บ่แม่นแล้วบ่ฝัน
อืม เพิ่นฝันเพิ่นฝัน ก็เลยถามมาตัวไหนล่ะสนอก
ครับ
เพิ่นเลยว่าหกหนึ่งหกกับมันสี่ศูนย์หนึ่งว่าสั่น
โอ้ก็เลยเอามาลงน้ำ
ก็เลยเอามาลงน้ำเพราะว่า หวดหวดหวดก้อนนี่ไปอีกเพิ่นฝันได้เก้าศูนย์นี่เขาของเพิ่นเด้
อืม
เขาเก้าศูนย์นี่เพิ่นได้เด้
ครับผม
หวดบางหนึ่งมันมาออกหกศูนย์เนาะลางเนาะศูนย์หกเนาะ
ครับ
เออ แต่ว่ามาคิดบางเดียวมันก็ใกล้ๆกันกับเลขปูญาให้อยู่เด้
ครับ
มันก็มีสี่ศูนย์สี่หนึ่งอยู่เด้
ครับ
มันก็เป็นใกล้ๆกันอยู่
บัดนี้ ทั้งเบิดทั้งมวลนี่ ปู่คือมักตัวใดเป็นพิเศษอะนะสิสิเน้นตัวใดมันคือหลายโพดแต่ปู่
อัน ให้เน้นเนี่ยคือเป็นมือวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเจ็ดโมงเช้า
วันที่หนึ่งเขียนวงเศร้าเนาะก็สิมานอนเฝ้าคือเก่าหั่นล่ะ
เออ ขันมานอนเฝ้าอาจจะให้อาจจะเพิ่นมาให้แต่เช้าก็เอาแต่เช้าก็นี่ฮะเจ้าจิบ่ได้กลับสวยเออ
ครับ อ๋อดึกแต่เช้าคือเก่าหั่นแหล้ว
เออดึกแต่เช้าคือเก่าเออ กันเพิ่นให้ก็คือปลุกกันมาเอาเลยนะ
ครับ
เพราะว่าขอเพิ่นมือสุดท้ายว่าอย่าให้เป็นหลายตัวให้มาบอกได้คือคือบ่โทมเนี่ยมื้ออื่นกับวันพาวันที่สามสิบแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
ก็สามสิบเอ็ดก็มีอีกมื้อนึงแล้ววันที่หนึ่งหมุนยังออกแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
นั่นล่ะก็มีโอกาสว่าเฮาจะได้ต้องได้วันดอย
ครับผม
ปู่ก็มั่นใจว่าจะได้
โอ้งวดก่อนมาท่วมเพิ่นไอ้สวด
โอ้ยแต่ผู้มานอนเฝ้าก็ยังนอนเฝ้าบ่ได้นอนยังได้ไปนอนข้าง
ครับ ครับผมเพิ่นสวดใส่เครื่องขยาย
นั่นนั่นเนาะ เสียงดังเออ เออ
อ่าบัดนี้มันก็อาจสิบ่มีสมาธิปู่เพิ่นก็ไปทั้งพุ่นแนงสินะ
แม่นคือเพิ่นไปฟังธรรมเด้
อ่า ครับผม
เพิ่นเพิ่นว่าไปเพิ่นก็ต้องไปเด้เพิ่นว่าบ่บ่อืม
แต่ว่าก็ให้แนมงวดนี้
อืม
แนมงวดนี้ละ
คืองวดนี้ว่าว่าก็วันที่สามสิบ ก็ยังนั่นแล้วก็วันที่สามสิบก็เป็นวันพระแม่นบ่ล่ะ สามสิบเอ็ดก็
ครับ
ก็ว่างที่หน้า
ครับ
วันที่หนึ่งก็ว่างที่หน้าคือปู่จะมีเวลาได้เอาคือเพิ่นจะมาหาได้นะ
ครับ อืม
จะมาให้ได้ ไหนเน้นว่า ตัวนี้ละออกคือจังหกสี่สองนะ
ครับมีตัวไหนเพิ่มมาบ่นี่ตั้งแต่ผมอ่าทายไปแล้วที่แรก
เกิดมีตัวนี้เด้
ใส่
มีศูนย์หกหนึ่งกับ เลขอ่าโยมนี่ไหมครับกับเลขกองกระเบียงนี่แหละ
โอ้มีศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งมาจากไหนบ่นี่ปู่
ศูนย์หกหนึ่งนี่คือเป็นเป็นตัวมาของยินจากความเบา
อืม
แต่ว่าจักผู้ใดคือหวดคือหวดก็จะมาถามเงินกันละว่าหวดอัน
ครับ
วันนั้นหวดก้อนเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ร้อยเนาะ
ครับ
มาถามหนีกันสี่ร้อยนะ
อืม เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่หนึ่ง หกสี่สอง
อืมอันนี้เป็นเลขผู้เลขงาน
เอาอันนี้มันอันเดียวกันตัวนี้ปู
อันเดียวกันอันเดียวกันนี่นี่
โอ้มันอันเดียวกันมันเลยคือหลายเชื่อ
เออหก หกสี่สองนี่ก็หกสี่สองอันนี้ก็เก้าสี่ศูนย์กับเก้าสี่ศูนย์นะอันเดียวกัน
โอ้ยเราเตรียมหน้ากระดาษที่จะมาผมว่าเอ้ามันดิเบิ้งคักๆแล้วมันตัวเดียวกันตัวนี้ซะเนาะ
เลขตัวเดียวกันเนี่ย
บ่หลายเด้อครับ เอฟ ซี เด้อ
เลขตัวเดียวกันนะ
อ่าเป็นเลขตัวเดียวกันเพื่อเอาปากกาเขียนยันเห็นบ่ชัดเจนก็เลยมาเขียนย้ำให้ฟังพี่ให้มันนั่น
เออไม่เขียนย้ำเลขตัวเดียวกัน
ที่จริงมี
ที่จริงก็เลขสามคู่นี่ละ
ครับมีเลขสามคู่
อันนี้เขาก็จับออกทั้งสองคู่กับทั้งหางนี่แหละ
ตัดออก
สี่สี่สองสี่ศูนย์สี่หนึ่งนี่ละ
ครับที่จริงมีเลขสามคู่
มีเลขสามคู่
ที่จริงไอ้ที่สองคู่ได้ซ้ำ
แมนของของ
พอพอมาปีนหกนี่เด้
แมนขันแมนขันแมนยาขันแมนมันแมนปูฟังสัตว์ตอนมนบอกกันกัขันว่าแมนสี่หนึ่งกับสี่ศูนย์ก็อาจจะเป็นคู่เดียวนะ
โอ้
แต่ว่าของปูนี่คือคู่เดียวนี่
ครับ
ของปูคู่เดียวปูสี่ชูโทคู่เดียวของยานี่เลยว่าเอ๊ะฟังบ่ชัดนี่มันสี่ศูนย์หรือสี่หนึ่งนะ
โอ
ก็เลยเป็นสองคู่ของยา
้ เอาไงว่าของปูนี่คือหกสี่สอง
แมน
เนาะ
แมน
ของยาก็เลยฝากมานำ
แต่แต่แต่เพิ่นมาย่ำมือนั้นแต่ว่าบ่ชัดแต่ว่า ปู่ก็สิบอกอยู่ว่าทางหน้านี่มีเจ็ดเด้
โอ้ทั้งนามีเกียรติ
เจ็ดเออเจ็ดมาก่อนเลยวันต่อไป
ลักร้อยวันเถอะ
ลักร้อยเออ
หือนาไสนารักผุนมาลารักแสนผุนบ่หือนารักร้อย
บ่ละหน่วยสิบร้อยนี่ล่ะมีสามตัวเท่านั้นแม่นบ่ล่ะ
โอ้ โอ้
เออ
ครับผม
อ่า มันมีนี่ล่ะเขาถ้าทางหน้านี่ถือว่าจำได้แล้วเจ็ดนี่เจ็ดมาก่อนเลยนะ
เจ็ดมาแล้ว
ยังอีกคือหมู่สุดท้ายนี่วันที่หนึ่งอีกมาสองตัวคือเขาสามตัวเท่านั้นล่ะเออ
ครับผม โอ้ความหมายคือ มีเจ็ดมาแล้วล่ะ
เจ็ดมาแล้วเออ
ในนี่คือว่ามีเจ็ดสันปู
แต่ว่าในนี่บ่มีเจ็ดแต่ว่าตัวนี้เด้เฮามีเด้ตัวจับปลานี่เด้
ใส่ โอ
อืม้ตัวฝันตัวเฮานิมิตที่แรกนี่เด้
ครับผม
ว่าไปทกเบ็ดได้ปลาตัวหนึ่งกันเด้
ครับผม
นี่มีเจ็ดเด้เจ็ดแปด แล้วก็แปดหนึ่งเด้
โอ
อันนี้คือ้เป็นตัวแปลออกเด้ตัวนิมิตฝันว่าไปไปทกเบ็ดเด้
ครับผม
จะมีอยู่สองเทียนะเทียหนึ่งปูมาให้เทียหนึ่งกับตัวของนิมิตตะต้องหวดนะ
ครับผม
นั่นแหละว่าเพิ่นสิเน้นตัวใดอะ แต่ว่าที่แน่ๆคือเพิ่นจะให้เก็ตขึ้นก่อนเลยแต่ว่าอยู่นี่มันมันเป็นหาเด้เอาหาเด้ อันนี้จะตั้งที่ก็เป็น
เป็นเป็นเลขสามตัวเนาะสามตัวบนเนาะปูเพิ่นให้เจ็ดขึ้นก่อน
เออ แมน เก็ตมาก่อนเลย
อืม แต่ว่าเราต้องมาถาสองตัวท้ายเพิ่นก่อนเพิ่นสิว่าจังได
หาสองตัวท้ายเออ วันที่หนึ่ง
ปูค่ะมันเหลืออยู่กองกระเบื้องอีกนะศูนย์เจ็ดสี่นี่นะปู
อืม
กองพี่บ่กองในบ่
ค่ะ นั่นเลย
เออ
บี
นี่แหละจะมีแนวแปลกๆมากที่แหละ
โอ้ยก็เดียวสุกกว้างเลยมันก็
แต่ว่าแต่ว่าขันผู้นอนนั่นขันผู้มานอนมือสุดท้ายจะมีกองสีได้อยู่ทางใน จะมีกองสีเด้อผู้ผู้เร่งไม่แล้ววันเถอะไป
โอ
อันนั้น้มันนจะเห็นนี่นะ
เออเพิ่นจะมาให้แปลกๆจังซั่นล่ะเออ
โอ้ยแล้วสิมาหาน้ำขังกล้องมันนี้สิจักเกิดบ่ปู
บ่ซั่นสิว่าสิมานอนเฝ้าน้องงัวเห็นบ่กองกระเบียงเด้อว่า
เออ
ศูนย์สี่ก็มีกับของปูแล้วเนาะอันนี้ เออเจ็ดสี่
โกนตรงกันพอดีตอนนี้เนาะเออเอาเอาว่าเป็นหยังก็ลองพินิจ
แม่น
ที่จริงคันคันปู่แปลให้ได้อันกองกระเบียงเจ็ดสิบสองกองได้แต่หวดแรกเด้
พิจารณาเบิ่ง ครับผม โอ้ยได้แล้วเนาะ
ได้แต่หวดเขามาเด้ กะว่าเจ็ดสิบสองกองเจ็ดสิบสองกองเออ
เพราะว่ากระเบื้องก็ตั้งอยู่นี่ ครับ
บ่แปลให้นะทุเทียปู่ก็บอกทุเทียได้วันหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้อกันเด้ออยู่แต่ว่าบัตรวังหนึ่งหันเพิ่นว่ามีแต่ว่าสั่งเอามาเหมือนได้เจ็ดสิบสองกองอ่ะนะ
ครับ อืม
ก็เลยบ่ได้แปลให้ก็เลยออกหนึ่งสองสาม
โอ้
แต่ว่าบัตรอยู่เขากองกระเบียงแท้มันมีสามตัวพุ่นบัดนี้
ครับ
เออศูนย์สองหนึ่งเลยบัดนี้ อืม
สมมติว่า เอฟ ซี เฮาสิไปลงทุนก่อนหยิบลอตเตอรี่ก่อนนี่ปู่สิ แนะแนวทางจังไดปู่
เขาต้องจับสองตัวนี่แหละล่ะมีสองตัวนี่แหละมี จับสองตัวสมจัดลอตเตอรี่ต้องจับสองตัวก่อนนะกับของปู่ของยายเนี่ยต้องจับสองตัวนี่นะแต่ว่าสามตัวนี่คือล่อมือสุดท้าย
สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง
แมนแมนจับซุ่มจับสองตัวสองสามนั่นเลย
ครับ
สองสามก็มีสิทธิ์มาได้
อืมปู่ขึ้นมักพิเศษตัวใดบ่นี่ขึ้นมักนะในในใหญ่ปู่นี่ เลขนี่ละทั้งสองฟังนี่ละทั้งเลขไอ้นิมิตฝันไปซีดเบสนี่นะ
คัน คันแม่นคิดมักที่
ครับขันแม่นขึ้นมัก
ก็ที่แม่นเลขปูนี่ล่ะ เลขปู
หกสี่สองนี่นะปู่นะ
เออหกสี่สองนี่คือเพิ่นเคยมาให้แล้วก็เฮ้ออาจตัวนี้อาจพี่เพิ่นตลอกก็ว่าบ่ทางเพิ่นคือเคยมาให้แล้วแม่นบ่ล่ะเฮ้อสิแม่นตำตัวของยานี่ก็ว่าบ่สั่งเด้
ครับผม โอ้
นี่ล่ะก็เลยว่าบ่ทันได้เน้นให้แต่ว่า
ครับผม
ว่าเพิ่นมักนี่คือที่แน่ๆเดี๋ยวนี้คือมีเจ็ดมา
อืม
เจ็ดนี่คือ
เจ็ดมาแล้ว
เจ็ดมาแล้วเออยังสองตัวท้ายคือ
เจ็ดก็ซื้อเจ็ดแปดไปเลยปู่
คันคันมาเจ็ดแปดก็ต้องมาตัวนี้เนาะ
ครับ
นี่แม่นบ่
ครับผม
เจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่
เจ็ดแปดแปดเจ็ดเลย
อืมตัวนี้ล่ะคู่นี้เลยเออคันมาเจ็ดเพราะว่าเจ็ดมาแล้ว
คันมากเจ็ด ครับผม สูตรที่ผมเฮ็ดไว้
คันว่าสั่นก็ต้องมาเจ็ดห้าแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ก็สิมาตัวนี้คันว่าสั่นก็เจ็ดแปดนี่ล่ะคันแม่นมาเจ็ดแปด
เจ็ดมาได้ถ้าเจ็ดมานี่ก็คือมาคู่แปดกับมาคู่ห้านี่แหละ
อืม คัน
ตามตามสูตรผมดิผมมาตัวโมวะ
คันคันว่าสั่นคันว่าสั่นก็ต้องตัวนี้ต้องเป็นลางเนาะ
ครับ
คันว่าสั่นคู่นี่ต้องเป็นลางเนาะคันว่าสั่นเนาะ
กะก็เป็นไปได้ที่ปู
เพราะเพิ่นให้สามตัวกับว่าเขาจับออกก็ต้องเข้าลงลางได้เด้
มันมันกับว่าแน่ดอกปูอันนี้ผมเว้าตามสูตรผม
เลขสองตัวเออ พี่
ผมเว้าตามสูตรคำนวณผมนะ ครับแต่ว่ามันเป็นบทเป็นล่างก็เป็นไปได้เบิดแต่ว่าในสูตรของผมเนี่ย
อืม อืม
คันเจ็ดมาเนี่ยเนาะ
อืม
มันสิมาได้ครับแปดกับห้าเจ็ดห้ากับเจ็ดแปด
ก็
เท่านั้น
ก็ตรงๆเลยแล้วค่ะนี่เออนี่
ครับผม
ห้าห้าแปดเจ็ดนี่เออ
ถ้าเจ็ดถ้าเจ็ดมาแมันบ่
แมน
ครับ แต่ว่าถ้าสูตรของบุญพระรวยเจ็ดบ่มามันสิมาเข้าสูตรของคนมีโชคหรือบัดนี้
แน่
สองกับแปด
มีบ่มีสูตรบ่หมู่นี่มานำกันนี่
สองสองกับแปดปู
สองกับแปดบ่
คันครบผู้สูตรก็สิพอดีครบร้อยตัว
สองกับแปดเข้าเป๊ะเลยสองไอ้สองแปดห้าห้าแปดสอง
เนี่ย
ครับห้าสองแปดแปดสองห้านั่นล่ะ
โอ้ของของของบุญพระโชคตัวนี้บ่
อืม
ของคนมีโชคตัวนั้นครับ
ของของคนมีโชคตัวนี้
ครับ
อ่ามาตัวนี้แน่มันก็บ่ไกลกันนี่แหละ
บ่ไกลกันมันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนั่นล่ะเอาง่ายๆว่ามีเลขสามตัวคันสิติดเจ็ดได้ก็คือเจ็ดห้าแปด
ก็มีหามีแปดอยู่คือเก่า อื
เท่านี้
คือคือมื้อนี้ปู่เน้นให้ตัวเดียวละเจ็ด
ครับผมอ้าว
เจ็ดเนี่ย
ครับ
เจ็ดนี่คือมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละวันเลย
หลักร้อย
โอ
วิ่ง้เจ็ดไปเลยนะปู
เออ ฮะ
อืม
ปูคิดว่าน่าสิมาหลักร้อย
วิ่งเจ็ดแล้วค่ะผู้
อืมอืม
ตาม
ใดมักเลข
อืม
ตามที่ปูขึ้นเนาะ
วิ่งเนาะ
ตามที่ปูรุดอันนี้ขึ้นน่าจะมาหลักร้อยบ่ปูน่าจะ
อืม
โอ้นั่นเห็นบ่
อืม แต่ว่ายังสองตัวทั้งหลังสิมัน
สิมันเตกตัวใด
มั่นใจตัวใดเออ
ครับ
อืม
วิ่งเจ็ดไปเลย
เอาวิ่งเขียนเขียนเขียนเติมนะเขียนเติมนะผู้วิ่งเขียนแล้วมามือนี่ได้เขียนแล้วได้ตัวเน้นแล้ว อืม ได้ตัวเน้นเขียนแล้วจังไหนก็มาแต่ว่าเขาก็มาเบิ่ง
แต่ว่าคือคือปู่อยากให้มั่นใจว่าสิแม่นคู่นี่อีหลีบ่จังซี่นะ
มือสุดท้าย ครับ
คือคือตัวเลขนี่เพิ่นให้แล้วเด้แต่ว่าปู่บ่ออกเพราะว่าปู่อยากให้มั่นใจว่าต้องแม่นลงทุนแบบที่ว่าคือแม่นตัวนี้เลยบ่จังซี่นะ
โอ้ตัวเลขเพิ่นให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว
แต่ว่าบ่เว้าสู่ฟัง
บ่สู่ฟังเจ็ดนี่เด้
โอ้เว้าแต่เจ็ดน่ะเอานมัสการซะนะ
เออ <laughs>
ส่งเสือวันที่หนึ่ง
แต่ว่ารอเอามือวันที่หนึ่งน่ะนะว่าที่แบบคือที่แม่นคืออ่าหกสี่สองสี่เลยบ่นะ
โอ้โอ้ยนอนหลับบ่นอนมื้อแลงเนาะบาดนี้
แบบ ตรงๆเลยจังซี่นะ
มาให้ปัญหาไว้แต่คืนนี่ เอากะกะถาเนาะปูเนาะ
ที่แรกผู้มั่นใจว่ามันแปดเด้
ครับ
เพราะว่าได้ปลานี่ต้องเป็นแปดเดี๋ยวนี้
ครับ
แต่ว่าบัด ท่านเฮาบัดตีปัญหาแปดเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เอ๊ะปัดเพิ่นให้มามันบ่แม่นมันเพิ่นมาเอาเจ็ดไปทางหน้าเลยอ่ะ
ครับ
เอามันก็กลับไปกลับมามันกับบ่หลายตัวนี่แหละปูห้าแปดเจ็ดเจ็ดแปดห้า
อ่า แม่น แม่นเพราะว่าคันเพิ่นมาให้มันจะเป็นตรงๆเด้บ่บ่เป็นตัวโต๊ดตัวนั้นคือจังวงกระเบียงเฮาเด้
อืม ครับ
ครับ
บ่เป็นคือป้ายทะเบียนรถหกล้อปูเด้
ครับ
อืม
เป็นตัวโต๊ด
เพิ่นให้เจ็ดแล้วตัวหนึงว่าที่บ่ปู
ฮะ
เพิ่นเพิ่นให้เจ็ดมาตัวหนึงที่บ่สิอยู่หน้าหมู่ที่เจ็ดน่ะ
แม่นคือคือ
เฮาก็เลี้ยงเลยเจ็ดแปดห้าเจ็ดห้าแปดนี่นะรวด
คือคือ คือเฮารอสองตัวท้าย
สองตัวไทยแต่ว่าได้แล้ว
อืม ได้แต่ว่าบ่ชัดบ่บ่บ่มั่นใจก็คือเลยบ่
ยังบ่มั่นใจ
บ่มั่นใจ
มันเปลี่ยนตัวใดปูคือบ่มั่นใจฮะ
บ่มั่นใจมันเป็นเลขตัวบ่มั่นใจคันว่าออกไป
บ่
เอฟ ซี เพิ่นลงทุนบ่อยากให้ลงทุนเพราะว่าคือคือมันบ่ทันได้นั่นนะ
อืม บ่
อ๋อเดี๋ยวเขาก็บอก เอฟ ซี ไว้ปูว่าอย่าเพิ่งลงทุนเด้อปูบ่ให้มั่นใจ
อืม
เออ
ครับปูบอกสู่ฟังซื่อๆเนาะปูเนาะเอาสั่งอะไรตัวใดล่ะปู
อืมอืม <laughs> สามตัวพุ่นนี่
สามตัวแล้วลองว่าคร่าวๆของลูกปูอยากฮู้ดิ
เจ็ดนั่นล่ะมาแล้วเจ็ดนั่นล่ะ
เอาเจ็ดเอาบัดนี้ผมกำลัง
ก็จังว่าอีกสองตัวไหม
ยังสองตัวนี่คือ
ลุ้นอยู่นี่
เก้า
ให้ว่า
ลองวางด้วย
เอา
อย่าฟ้าวซื้อเด้อครับ เอฟ ซี เด้อปูเพิ่นสิเว้าสู่ฟังซื่อ
เป็นยังไงล่ะมีผู้กดไลค์กดแชร์ไป
มีอยู่ปู
ในมีผู้ติดตามบ่
มี มีอยู่ครับ
เออมีบ่
ว่าคือรุ่นแต่ละถึงบัดนี้
ครับ
มีบ่
นะ
คันนั่นนี่เรียกผู้บัดนี้มันคือเล่าใจแล้วนี่ว่าเด้
ติดตาม เออ เออ
ว่าเป็นหยังดอกเพิ่นเคยมาให้จังซั่น
ครับ
ก็เลยอยากให้โยมนี่คือรอเอาว่าอยากให้แม่นตรงๆปู่ก็อยากให้ตรงๆได้ตรงๆนะก็บ่อยากให้แบบที่ว่าอยากให้
ครับ ครับ
ลงทุนบ่ถึกเนาะอยากให้ลงทุนดาวเฮาลงทุนไปคือได้ล้วนนะ
ครับผม ครับ
ก็เลยจังซั่นล่ะก็ได้อยากให้รอเบิ่งโค้งสุดท้าย
อืม
ก็อดใจไว้คือแม่นว่าจังไดเฮาได้ไปก็ คันจังปู่เว้าออกไปนี่เต็มเด้
โอ้ยอยากเอาไปเฮ็ดจังไดค่อยสิได้เสี่ยงเนาะบัดนี้ปู่
ตึมเลยละวันเราไปเออ เจ้ามือก็อันพร้อม
อืม
เด็กปูวัดป่านี่แน่นอนแต่รอมือสุดท้ายเออ
อืม ครับ
แต่รอมือสุดท้ายเออ
อ่าสรุปว่าปู่ก็ยังบ่ทันบอก
อืมคือปูออกไปนี่แหละ
อ่า ครับ
ครับ
คันว่าออกไปนี่อันแล้วก็ซื้อว่าได้ใจเครื่องเดียว
ครับ ครับ
อืม
เอา
ยังเหลืออีกสองตัว
เอาให้แน่เด้อปู่ว่าซั่นเพิ่นว่าเอาให้แน่เด้อปู่
ยังว่านั่นล่ะก็รอมือสุดท้ายก็ยังว่าเออ
งวดนี้ งวดที่แล้วเก็บหนักว่าซั่น
นั่นละนั่นละคือมาเห็นปูเที่ยวแรกก็มาเก็บเลยเนาะ
อืม ครับ
ปูก็เลยต้องเอาให้มั่นใจว่า
คุณเข็มพ่อ
ต้องเอาทุนขึ้นเบิกเบิกขึ้นมัน
ครับ
บ่เจ็บซื่อๆนี่ปู
ครับ
ห่วย
ขั้นพร้อม
เห็นอยู่ในใบเกียร์พุ่นเนาะ
ขั้น
ครับ
ปูกับน้ำตาไหลน้ำผู้ได้เดี๋ยวนี้ก็เลย
พร้อมยุ่งจอ
<laughs>
เออ
จะไปซื้อ
บาดตัวมาหาเทียเดียวได้จังกินข้าวใบเกียร์นี่ว่าซั่น
เออ โอ้บ่บ่เป็นหยังดอกปู่ก็
ธรรมดาได้ เปิ้นเพิ่นก็กินแต่ลาบงัวพุ่นเนาะ
กำลังใจยังดีอยู่ อ่า ปู่ปู่ว่าอยากบอกว่ามันเปลี่ยนเจ็ดห้าแปดว่าติบ่ปู่
ยัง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 
บ่บ่ท่านอยากบอกดอกที่ว่ามันเปลี่ยนเจ็ดห้าแปดน่ะ
เออเออ ให้ให้รอเบิ่งก่อน
บ่
มันมันสิบ่ไปจังซั่นเออมันสิบ่ไปจังซั่นเออให้ให้รอให้รอเออเพราะว่าปู่ก็อยากถามเพิ่นว่ามันแม่นตัวนี้แท้บ่จังซี่นะ
อืมครับผม
เออ เดี๋ยวก็คันมันแม่นก็สิได้ให้เพิ่นได้ลงทุนจังซี่นะ
ครับ
ปู่ปู่แบบที่ว่าจำได้แน่บ่จำได้แน่นะ
ครับ
ครับ
แต่ว่า คันคือจังหวดนั้นเพิ่นบอกว่า คนถือหมดวัดแตกตึมๆอยู่
ปึ๊ดจุ
ปู่ก็เลยว่าเอาออกตัวใดล่ะ ออกหกสี่
ครับ
เอา หกสี่เลขบ่มีหกสี่แม่นบ่ล่ะปู่ก็เลยมาเบิ่งอยู่โลอ่อนดีลง
ครับที่เขียนไว้ครับ
เอ็ดมินมาเอาโอ้ยมันหกสี่สองเมืองเกิ่งอยู่เนาะ
อืม
ปู่ก็เน้นตัวนี้เลยแล้วบัดนี้ก็เลยก็
ครับ
เอออยากให้ได้จังซั่นนะ อยากให้มั่นใจจังซั่น
บ้ากันเจ็ดมากก่อนนี่คือสิมาคือตัวที่ผมได้มาเมื่อวานเห็นเนาะปู
อ๋อ ได้อีหยัง
เจ็ดมากก่อนนี่
เจ็ดมาก่อนดิ
ครับ ตัวที่สองกับตัวที่สามนี่ก็สิบ่ทันบอกนะเดี๋ยวว่าค่อยค่อยบอกกันหลังกล่องเนาะปูเนาะ
แมนแมนแมนวันวันที่หนึ่งเจ็ดโมงเช้าคุยกันได้เลย
บ่ล่ะเดี๋ยวสิคุยหลังกล่องนี่ล่ะหลังไม่นี่ล่ะ
อืมอ๋อ
เออ
อังสันตนะเปลี่ยนได้ล่ะก็ส่งก็สร้างปู่ก็คืบหน้าบ่หรือจังได
อืมอืมถ้าสีเลี้ยวพอดีแต่บ่เลี้ยวดอกยังยังทางหมุกอยู่เห็นบ่ทางหน้าใหม่ไหม
โอ
ยังทางห้น้ายังยังน้อยนึง
ถ้าสีก็มีแต่สร้างสีสร้างมาจากกรุงเทพพุ่นทั้งนั้นตัวนี้มาท่านำ
อันพระเนรนี่ละซอยกันเออ
นั่น โอ้บ่โอ้ยเนาะ
พระเนรซอยกัน
ว่ามันคือฝีมือดีบ่แต่ท่าสีซั่นดอกว่า
จังมาอันมาลุยห้วยหึมเหียสะเหียไส้เลยเอานำลงไปสนอกเออเอา
เออ
เอาซอยกันสนอกไอ้มันเลี้ยวสนอก
จะว่าผมว่าอยู่ห้วยสร้างสีมาจากกรุงเทพสร้างพิเศษว่าคือท่าดีบ่แต่ซั่นดอกน้ำพื้นแม่นท่า
ว้าย
ปกติแล้วเขาสิท่าใส่เหล็กอันนี้มาท่าอยู่น้ำพื้นเต็มอยู่วะนี่แม่
แม่นซะ
เพื่อนปูนกระท่า
เออที่มันปูนกระท่าเนาะ
เออ ซะเลยวันใดทั้งพระทั้งเน้นลุ่มเลยวันใดโอ้ยคันมันจ้างก็สิแพ้หมื่นพุ่นละเนาะ
โอ้ โอ้ยบ่ว่าแล้วมันท่ายากเนาะ
เออ เออทั้งอ้อมนี่มันบ่แม่นน้อยๆเนาะเฮ็ดยากเนาะเหล็กนี่เนาะเหล็กเป็นเหล็กดัดพร้อมบ่นี่ถ้ายากซ้ำบ่นี่
ครับ เอ้างวดสิมานี่ล่ะปู่เฮาสิคักๆโลด
อืม
พุ่นล่ะผมก็สิมานอนเฝ้าคือเก่าหั่นล่ะ
อืมอืมอืม
ผมยังบ่แพ้
ยอมบ่ยอมบ่ติ
ยังบ่ยอมแพ้
บ่ได้จากปู่วัดป่านี่บ่ยอม
โอ้ยบ่ได้จากปู่วัดป่าสามตัวตรงนี่บ่ยอมนี่
บ่ยอมบ่ว่า
บ่ต้องสามตัวตรงก็ได้จักสามตัวต้นนี่ก็ยังมีกำลังใจอยู่
เคยให้มากระดอเนาะ
ครับ
บัดเขามาเอาบ่ได้นี่บ่ยอมแม่นบ่
ครับเอาก็บ่เป็นหยังเนาะ
อืม เอาปู่ก็
เอาวันนี้ที่รบกวนปู่ทำนี่ที่มันมี
อืมเอาเอาเอา
ปู่มีหยังบ่เฮาสิตัดสินใจบอกซะสามตัว
ให้ให้มั่นใจก่อนให้มั่นใจเอาแล้วมื้อวัน
อืม
อ่าวันที่หนึ่งอะละ
เห็นเป็นยี่ยักยี่ย้อนอยู่นะสนอก
อืมวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งอะละเออให้มั่นใจแบบที่ว่าได้ลงทุนก็
ครับ
เฮาก็รอไว้ก่อน
ครับผม
อืมให้รอไว้ก่อน อาจจะไปนอนเสียงนอนฝันว่าสิเข้ากับเด็กผู้บ่เจ็ดมาก่อนบ่ว่าซั่นน่ะ
ครับ ครับผม
เออ
เอาสารเนาะปูเนาะ
อืมอืม
ครับรบกวนปูซ้ำนี่แหละครับนมัสการครับ
เอาเอา บอกกัน
ครับผมขอบคุณครับ
เอฟ ซี ก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อบุญพระโชคกับทุกผู้ทุกคนทุกช่องนั่นละให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์แน่มาเอาก็เลยแล้วก็จังสิได้มานอนเฝ้ากันอีกอยู่บัดนี้แต่รู้ตนยุ่งกระทั่งจอ
ครับ ครับ
เอาเอาเอาเจริญพรเจริญพร
ครับผม